วันนี้เราจะให้เลขาจิ๋มมาเป็นผู้บรรยายนะ
สวัสดีค่ะเราเป็นเลขาของพี่เวฟนะคะ รีวิวการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS จากแบริ่งถึงพญาไทต่อรถไฟฟ้า airport link ไปสนามบินสุวรรณภูมิรับสอนทำคลิปวีดีโอแต่งเสียง effect งานกราฟิกเว็บไซต์ซอฟต์แวร์แอปโทรศัพท์แบบท่องเที่ยวได้ความรู้ความเพลิดเพลินสนุกและได้เดินออกกำลังกายเห็นภูมิพัฒน์สถานที่ที่แปลกตากันครับเพื่อนๆวันนี้เรสจะพาเพื่อนๆท่องเที่ยวร้านกาแฟร้านอาหารบาร์ลับกันครับเพื่อนๆตามรอยเส้นทางรถไฟฟ้าพระนคร ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานครปริมณฑลและต่างจังหวัด ใครเบื่อการเดินทางท่องเที่ยวด้วยรถไฟฟ้า มีรถมาผมก็สามารถขับรถได้จะเป็น benz BMW honda toyota มอเตอร์ไซค์จักรยานได้หมดนะคะ แนะนำการดูแผนที่เส้นทางในคลิปนี้ จุดสีฟ้าวงกลมคือจุดที่คุณยืนอยู่ จุดไข่ปลาเป็นจุดเส้นทางเดินเส้นสีเขียวเข้มคือรถไฟฟ้า BTS เส้นสีฟ้าเป็นรถไฟฟ้า airport link ไปสนามบินสุวรรณภูมิ ปักหมุดสีแดงเป็นจุดปลายทาง